เวลาเราตัดผมนะครับ เราเก็บรายละเอียดกันบ้างหรือเปล่าครับ เช่นเอาปัตเตอร์เลียนเนี่ยมาไล่ไล่เก็บไอ้สิ่งที่เราตัดแล้วใช่ไหมไล่เก็บขนอ่อน ไล่เก็บท้ายทอยเนี่ยเขาเรียกว่าการเก็บรายละเอียดนะครับ หลังจากการที่เราตัดผมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวโกนหนวดนะครับ เราก็คือสมมุติว่าเราตัดเสร็จหมดแล้วนะ เราก็ใช้ตัวนี้คือมาไล่รายละเอียด ไล่รายละเอียดคือเก็บส่วนที่เราตัดไปแล้วเนี่ยไล่ตามขอบที่เรากันไปแล้วนะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อความสะอาดของการตัดผมเราจะไม่มีขนอ่อนหรือตอเหลืออีกเลย พอเวลาคนมองข้างหลังเนี่ยโอ้ผมไปตัดมาสะอาดจัง ลองดู ลองดูว่ามันมีผลไหม คือเรากันขอบแล้วใช่ไหมเราก็กันดีแล้วล่ะ อ่า บางทีเราหลุดตรงไหนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยไถไถท้ายทอยลงไปในท้ายทอยขึ้นมา ไถตรงเนี้ยที่มันเรากันไปแล้วอะไถซ้ำไปอีก เชื่อเหอะพอมองว่าว้าว ตัดที่ไหนมาเนี่ย อ่า ฉะนั้นตัวนี้สำคัญนะครับเนี่ยนะครับ ตัวโกนหนวดนะครับสำคัญมาก หรือแล้วแต่เราถ้าเราจะใช้ปัตเตอร์เลียนไถก็ได้ ปัตเตอร์เลียนฟันละเอียดหน่อยเช่นตัวกันขอบก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็ช่วยให้งานละเอียดขึ้นแน่นอนนะครับ หลังจากการตัดผมนะครับ เรากันเลย และตัวนี้นะครับเป็น เค ไม สองศูนย์สองสี่ ตัวนี้ที่ผมแนะนำอยู่บ่อยๆนะครับ มีไว้ใช้สักตัวไม่เสียหายนะครับ ราคาไม่แรงเลย ไปเถอะ จะหมดแล้วด้วยนะ เนี่ยจะหมดละ ไม่รู้ว่ารุ่นใหม่จะมาดีหรือเปล่านะจ๊ะ หรือว่าจะดีกว่ารุ่นนี้ แต่ผมว่ารุ่นนี้ดีละ รีบจัดซะ ก่อนที่มันจะหมดก่อนนะครับ